สวัสดีครับพบกับเรื่องราวของพุทธคุณ เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ วันนี้รายการ เปิดกล่องพระใหม่ก็จะขอนำเสนอรูปหล่อสมเด็จรูปหล่อ สมเด็จรูปหล่อนั้นก็มีจำนวนการสร้าง 99 องค์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อ เด็กน้ำพีผสมพญาสมิงเด็กไหลตัดมีดนะครับ เรามาดูลักษณะของสมเด็จรูปหล่อรุ่นนี้กันนะครับ ว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ก็ แน่นอนว่าจะมี โคดดอกจันนะครับเขาเรียกว่าโคดดอกจัน อยู่ที่ข้าง เศียรองค์พระนะครับ แล้วก็เศียรเกศองค์พระก็จะโค้ง นะครับไม่ตรงนะครับ จดซุ้ม เรียนแก้วนะครับ ลักษณะข้างหลังก็จะเป็นยัน เขาเรียกว่ายันเมนะครับ ยันเมหรือยันหนุนดวงสะท้อนกลับนะครับ ก็ลักษณะขององค์พระดูง่ายๆนะครับ สำหรับสมเด็จรูปหล่อวัดโสรารามรุ่นแรกก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนผิวก็จะเป็นผิว มวลสารนะครับผสมมวลสารพญาสมิงเด็กไหลนะครับ แล้วก็ เด็กน้ำพีนะครับ ก็สวยงามโดยทีเดียวนะครับ ก็ทางรายการเปิดกล่องพระใหม่ก็ ขอนำเสนอนะครับ สมเด็จรูปหล่อไว้เพียงเท่านี้นะครับ ดูง่ายๆสไตล์ รายการเปิดกล่องพระใหม่นะครับ สำหรับที่ท่านใดสอบถามเกี่ยวกับพระเครื่องเข้ามา ทางรายการอาจจะไม่ได้ตอบก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม